ตกลงของพี่เท่าไหร่คะ
ปกติมันราคา 1999 ค่ะ แต่ว่าคุณพี่น่ารักมากเลยค่ะ แบบอัธยาศัยดีหนูลดให้ไปเลย 5,000 บาท วันนี้คุณพี่ชำระแค่นี้พอค่ะคุณพี่น่ารักมาก
ขอบคุณมากเลยค่ะคุณน้องใจดีมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คืนนะคะ พอดีมันติดมือมาจากข้างบน
อ๋อซิลิโคนเนอะโอ้ย
ใจดีมากเลยค่ะคุณน้อง
นิ่มนิ่ม
เมื่อกี้ ตอนฉายแสง
อืม
เอ
นาฬิกาใคร
ของพี่ค่ะ
ติดมือเหมือนกันค่ะนี่คือให้น้อง
น่ารัก
ค่ะ
เมื่อกี้น้องถ่ายรูปพี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
น้องลืมไหมลูก โอ้ย
ในกระเป๋า
ใช่พี่เก็บให้
โอ้ขอบคุณนะคะคุณพี่ iPad ใหญ่แล้วเนี่ย
มีเครื่อง
สองเลยกะรวย
สอง ขายด้วยเลย
กะรวยเลย
คุณนะคะ ก็เมื่อกี้เหมือนกันแต่
พี่ขอบคุณนะคะ
แหวน
ไปแต่งงาน
โอ้หลุดหลุดหลุดคุณนะคะคุณพี่ จ้า
อุ้ยเมื่อกี้ฉายแสงพี่ลืมมันติดมือพี่มาค่ะลูก
โอ้โหเครื่องใหญ่
โอ้ คือเนาะ
นึกว่า
ติดเยอะจังเลยอ่ะ
อันนี้เข้ากับช้างเขาใหญ่เลยนะ
คืน
ค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะคุณพี่
ขอบคุณค่ะ
ไปชำระก่อน
อ๋อชำระก่อน